สวัสดีครับ เจอกันอีกแล้วครับจาก PhantomThailand นะครับ วันนี้โหย issue นี้เป็น issue ที่แบบว่าทุกทุกคนนี่แบบ เป็น talk of the town เลยดีกว่าว่าไอ้วิธีการดูแลรักษาแบตเตอรี่เนี่ยคือมัน มันต้องดูแลรักษามันยังไง บางคนแบบโอ้ยซื้อไปเนี่ยแบตเตอรี่ยังอยู่ได้นานเลยห้าเดือนหกเดือนยังใช้งานได้ตามปกติ บางคนบอกว่าซื้อไปอะไรเนี่ยแบตเตอรี่ dji ห่วยยังทำไมแบบแค่เดือนสองเดือนใช้ไม่ได้ละเปอร์เซ็นต์แบตเตอรี่ลดลงเยอะเลยอะไรเงี้ยแบบชาร์จเข้าไปเต็มร้อยร้อยเปอร์เซ็นต์บินได้สองนาทีหมดเงี้ย โอเคเพราะฉะนั้นเนี่ยเรามาดูกันว่าจริงๆแล้วเนี่ยแบตเตอรี่เนี่ยเราควรจะเก็บรักษามันยังไง หรือใช้งานมันยังไงให้มันให้มันถูกต้องนะครับโอเคสังเกตนะครับแบตเตอรี่ที่ที่ที่ dji เนี่ยเริ่มเริ่มที่ส่งให้เราเลยเนี่ยมันไม่เคยมันไม่เคยชาร์จแบตเตอรี่ให้เราเลยร้อยเปอร์เซ็นต์เต็ม สังเกตได้เวลาเราแกะกล่องออกมาเนี่ยตัวแบตเตอรี่เนี่ยมันจะอยู่แค่แบบหนึ่งขีดหรือสองขีดเท่านั้น ถามว่าทำไม ถึงไม่เต็มไม่ไม่ชาร์จเต็มมาเลยล่ะแบบแกะเครื่องออกมาเปิดเครื่องจะได้บินได้เลยอะไรเงี้ยก็คือ เพราะว่า dji ไม่รู้หรอกว่าไอ้กล่องแต่ละกล่องเนี่ยจะถูกขายเมื่อไหร่ ซึ่งถ้าเราประจุแบตเนี่ยแบตแบตเตอรี่เนี่ยที่เป็นลิเธียมโพลิเมอร์เนี่ยถ้าเราเกิดเราบรรจุแบตเนี่ย เต็มตลอดเวลาเนี่ย แล้วมันไม่ถูกคายประจุ อย่างเงี้ยสมมุติว่าใส่กล่องมาจากโรงงานเนี่ยกว่าจะถึงมือเราเนี่ย ยี่สิบวันสามสิบวัน ตัวแบตเตอรี่เนี่ย มันไม่ได้คายประจุ มันก็จะพยายามคายแล้วมันก็จะพยายามดัน ดันเซลล์ออกทางด้านข้าง เพราะนั้นเนี่ยตัวแบตมันก็จะบวมค่อยๆบวมขึ้นมา เวลาเราไปใช้งานเนี่ยปกติแล้วเนี่ยร้อยเปอร์เซ็นต์เนี่ยเราจะบินได้ยี่สิบห้านาทียี่สิบกว่านาที บางทีแบบเราบินแบบ สิบนาที หมดละ เพราะฉะนั้นเนี่ยคือการเก็บรักษาแบตเตอรี่เป็นส่วนหนึ่งที่สำคัญที่สุดที่จะ ทำให้เรา save ตังค่าค่าแบตเตอรี่ของเราได้ แล้วก็ทำให้สามารถมาใช้ใช้งานได้ยาวนานมากขึ้น คราวนี้เรามาดูกันว่าวิธีการคือมันต้องทำยังไงบ้าง สมมุติว่าวันนี้ คุณคิดว่าพรุ่งนี้วันเสาร์เดี๋ยวออกไปอ่าจะออกไปออกไปใช้งาน วันนี้คุณชาร์จไว้เต็ม แล้วพรุ่งนี้เอาไปใช้ไม่มีปัญหา แต่เกิดอะไรขึ้นเกิดว่าเฮ้ยพรุ่งนี้แม่งฝนตก ไม่ได้ไปละเสาร์ไม่ว่างวันอาทิตย์เฮ้ยต้องออกไปข้างนอก แล้วคุณไม่ได้ใช้มาแต่คุณชาร์จไว้แล้วเนี่ยเต็มร้อยเปอร์เซ็นต์ คุณกะว่าไม่เป็นไรหรอกก็ทิ้งไว้ ลืมมันไปเลย แล้วจะไปบินอีกอาทิตย์หนึ่งอะไรเงี้ย อันเนี้ย เราเริ่มไม่แนะนำละ เพราะว่าเราไม่ควรที่จะ ชาร์จแบตเตอรี่ไว้เนี่ยเต็มร้อยเปอร์เซ็นต์แล้วเราไม่ได้ใช้งานมันเนี่ยภายในยี่สิบสี่ชั่วโมงเนี่ย มันจะทำให้ตัวแบตเตอรี่เนี่ยเสื่อมการทำงานได้เร็วขึ้น ยิ่งบางท่านเนี่ยซื้อไปชาร์จเต็มเก็บแล้วก็เก็บไว้ที่บ้านเดือนนึงไม่เคยเอาออกมาใช้เลยแล้วออกมาใช้เนี่ยแบตเตอรี่ก็จะเริ่มเสื่อมเร็ว ถามว่าทำไมทำทำทำไมมันเสื่อมล่ะ ก็ในในเมื่อตัวแบตเตอรี่ของของของ dji เนี่ยมันก็จะมีระบบที่เป็น Smart Discharge อยู่แล้ว ซึ่งปกติแล้วเนี่ยมันจะเซตไว้ที่ สิบ วัน ซึ่ง สิบ วันเนี่ยในในการในในในการเล่นทั่วไปจากประสบการณ์เนี่ยมันก็ถือว่านานไปในการ discharge ที่ต้องรอ สิบ วันแล้วถึงจะถึงจะ discharge เพราะนั้นเนี่ยเราสามารถที่จะตั้ง มันจากในซอฟต์แวร์ได้ว่า เราจะให้มัน discharge เนี่ย ทางที่ดีก็ลักษณะเหมือนกับ สอง วัน ถ้าเกิดเราไม่ได้ใช้งานมันก็ให้มันเริ่ม discharge เพราะว่าการ discharge เนี่ยมันจะค่อยๆ discharge ไว้ใช้เวลาอีก สอง วัน ถึงจะ discharge จาก ร้อยเปอร์เซ็นต์ไปถึง หกสิบห้าเปอร์เซ็นต์ เพราะฉะนั้นเนี่ยการตั้ง discharge ที่ถูกต้องก็ก็เป็นส่วนที่ช่วยยืดอายุแบตเตอรี่ได้ในกรณีที่ว่าเราลืมว่าเราชาร์จเต็มไว้แล้วแล้วเราไม่ได้ใช้งาน แต่ทางที่ดีที่สุด ทุกคนควรจะควรจะทราบว่าถ้าเราไม่ได้ใช้งานเกิน สอง วัน เราไม่ควรจะเก็บแบตเตอรี่ ร้อยเปอร์เซ็นต์ แบบนี้ กดมาดูเนี่ย ร้อยเปอร์เซ็นต์ อย่างนี้ถ้าเก็บไว้ชาร์จไว้นานแล้วเนี่ยก็จะไม่ไม่ดี เพราะฉะนั้นเนี่ยก็เราควรจะ discharge มันให้เหลือประมาณ สี่สิบถึงห้าสิบเปอร์เซ็นต์ วิธีการ discharge ง่ายสุดก็คือ ใส่แบตเข้าไปในเครื่องแล้วก็สตาร์ทเครื่องแล้วก็ไปบิน บินให้เหลือประมาณ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ แล้วก็เก็บ อันนี้คือวิธีหนึ่ง หรืออีกวิธีหนึ่งก็เหมือนกันคือก็ต้องใส่แบตเหมือนกันแล้วก็สตาร์ทมอเตอร์ทิ้งไว้เฉยๆแต่ว่าอาจจะใช้เวลานานหน่อยในการ burn แบตให้เหลือ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ แต่ การทำวิธีแบบนี้แล้วเนี่ยมันจะช่วยยืดอายุการใช้งานของแบตเตอรี่ของเราได้มากขึ้น วิธีการเช็คแบตนะครับจากหน้าจอของที่เราเอาไว้ ในตัว flight control นะครับ เราก็แตะด้านมือด้านด้านขวามือด้านบนนะครับ ที่เป็นรูปแบตเตอรี่ครับ แล้วก็ที่มีเปอร์เซ็นต์บอกครับ แตะขึ้นมา คราวนี้เราก็จะเห็นตัว หน้าจอที่ปรากฏ Aircraft Battery ครับ สิ่งที่เราสนใจก็คือเราสนใจว่าตัว ตัวแบตเตอรี่เนี่ยมันก็จะบอกเราว่ามี voltage ตอนนี้อยู่เท่าไหร่ มี ตัวมิลลิแอมตอนนี้เหลืออยู่เท่าไหร่นะครับ แล้วก็ total capacity เท่าไหร่ แล้วก็รวมถึงอุณหภูมิของแบตเตอรี่เราด้วย แล้วส่วนที่เป็นแถบสี่แถบนะครับ มันจะแสดงถึงว่าเซลล์แต่ละเซลล์ของแบตเตอรี่เราเนี่ยยังใช้งานได้ดีอยู่หรือเปล่า แล้วก็สังเกตตรงที่ battery life นะครับ ตอนนี้ที่เป็นร้อย ร้อยเปอร์เซ็นต์อยู่นะครับ แล้วก็ ในนี้เขียนว่าเรา recharge มันไปทั้งหมดกี่ครั้งแล้วนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ย ที่มันเรียกว่า Intelligent Flight Battery เนี่ย ก็เพราะลักษณะนี้คือสามารถตรวจสอบดูได้ว่าเซลล์แต่ละเซลล์เนี่ยมี voltage อยู่เท่าไหร่ battery life เนี่ยยัง คิดเป็นกี่เปอร์เซ็นต์ที่ ที่ในการใช้งานนะครับ แล้วก็ ตัว แบตเตอรี่เนี่ยถูกชาร์จไปกี่ครั้งแล้วมันก็จะล็อกเก็บไว้หมดทุกอย่างนะครับ แล้วก็สิ่งที่สำคัญในนี้เนี่ยคืออย่างเห็นได้ชัดเลยว่าเนี่ย ข้างล่างเนี่ยที่เขียนว่า time to discharge เนี่ยตอนนี้เนี่ยมันเซตเป็น สิบ วัน ซึ่งผมแนะนำเลยว่าควรจะเปลี่ยนเป็น แค่ลักษณะประมาณ สอง วันพอครับ หลังจากนั้นแล้วเนี่ยถ้าเกิดเราไม่ได้ใช้มันนานๆ มันจะ discharge ตัวเอง ที่หลังจาก ที่ชาร์จไปแล้วเนี่ยประมาณสี่สิบแปด ชั่วโมงนะครับ ก็เป็นการช่วยถนอมแบตเตอรี่ของเรามากขึ้น แต่ว่าเราก็อาจจะต้องดูแลมันนิดนึงก็คือ เราก็อาจจะเผื่อว่าโอเค เราต้องชาร์จมันอาจจะต้องชาร์จมันบ่อยขึ้นนิดนึงนะครับ นี่ก็คือการวิธีการดูแลรักษา แบตเตอรี่ ของ Phantom นะครับ ให้เรามีอายุการใช้งานที่ยืนยาวนะครับ แล้วก็ ช่วยประหยัด ค่าใช้จ่ายของเราด้วยนะครับ ก็ Product dji ทั้งหมดนะครับ ถ้าสนใจก็ติดต่อที่ phantom thailand dot com หรือไม่ก็ Facebook Phantom Thailand ได้นะครับ ขอบคุณครับ